มาเก็บใหม่ ที่พวกเก็บเซฟพวก
ต้องวาง
ผมหนูขนาดนี้ของผมใช้ได้เลยเนี่ยตัวเจ้
นี่ได้นี่ได้
อันนี้ไม่รอดมั้ง
ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้นี่ต้องปูนอยู่ฮะ
นึกว่าผมสบายแล้ว เพราะว่า
เรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นศิลปะที่มีคุณค่า อุทยานเองก็ดูแลแต่เรื่องธรรมชาติมันไม่ได้เกี่ยวศิลปะ แต่นี้ก็ต้องมาดูว่ายังไงวันนี้
ตอนนี้เอาอุทยานเอาไปเก็บก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็ท่านทำ เรื่องหารือไปที่ผู้ว่าฮะแต่ผู้ว่าจะประชุม
ใช่ใช่
นะครับว่าเออ ควร
นมนมหวานหน่อย นะครับ ไม่ ครับ
พี่พี่
หนึ่ง
ได้รับไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ มีพี่พี่เป็นผู้แจ้งพี่เป็นผู้รับ แล้วนี่ปริ้นปริ้นให้พี่หนึ่งใบหนึ่งใบพี่หนึ่งใบเก็บไว้
ต้องเอาบัตรไหมนะ
ต้องเอา ไม่นอนเลยกัน
เอามือถูด้วย คือก่อนก่อนเขาเซฟไปไว้ในห้องผู้กับก่อนแกะดูกัน แล้วก็หอมไหม
เอาฮัลโหล
อาคารของ สถานีตำรวจภูธรกระบี่นั้นนะครับจะต้องดำเนินการรื้อถอนเพื่อก่อสร้างใหม่ นะครับทางอุทยานเองก็ เป็นหนึ่งในกรรมการที่ดูแลรักษาอยู่นะครับก็มารับของไปเนื่องจากว่า ยังไม่มีที่เก็บนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยได้นำเรียนปรึกษาทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่าน รองสมชายตอนแรกนั้นจะให้ทางวัฒนธรรมจังหวัดเก็บ เข้าเซฟแต่เนื่องจากว่าเซฟนั้นมีขนาดเล็กนะครับไม่สามารถเก็บได้ก็เลยสุดท้ายก็คือ ส่งมอบให้ทางอุทยานนำไปเก็บรักษา ในขั้นตอนต่อไปนั้นนะครับก็คง จังหวัดกระบี่ก็คง ประชุมหารือกันนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรหรือติดตั้งที่ไหนต่อไปนะครับเพื่อความปลอดภัย ต้องนำเรียนว่าประติมากรรมสึนามิกอดฉันให้แน่นนั้นเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ ถูกสร้างขึ้นมาหลังจากที่มีสึนามิเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต้องการที่จะ เป็น อนุสรณ์สถานนะครับแต่เดิมนั้นสร้างที่บริเวณหาดนพรัตน์ธาราม นะครับแต่เนื่องจากว่าล่อแหลมต่อการสูญหายก็เลยนำมาเก็บรักษานะครับ
เบื้องต้นมูลค่าเท่าไหร่ได้ฮะคาดการณ์
ที่รับทราบได้นำ ได้ พูดคุยกับท่านรองสมชายนะครับเห็นว่ามูลค่าเป็นร้อยล้านนะครับ